ครับผมสวัสดีครับผมนุรดินวะเยะธนูไม้ปลายด้ามขวานอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาครับ คือเห็นเพื่อนใน Facebook โพสต์เกี่ยวกับธนู แล้วก็อยากจะเล่นด้วย แล้วก็เข้าไป search ใน Google ในเว็บไซต์ ปรากฏว่ามันเข้าถึงยาก แล้วก็มันแพง แล้วก็มันไม่มีแบบที่เราต้องการครับผมเลยเข้ามาศึกษาใน YouTube ดูว่าเราน่าจะทำได้ไหมอะไรประมาณนี้เลยลองศึกษาตั้งแต่ปี 2018 ครับผม ปกติแล้วยังไม่มีครับ ถ้าพูดถึงในประเทศไทยก็คือมีแต่คนทำกับไม้ลานและก็ไม้ไผ่ครับผม อย่างไม้กับธนูที่ทำกับไม้ก็คือยังไม่มี ก็เลยศึกษาตั้งแต่ตอนนั้นมาครับ ก็คือผมเป็นคนวาดรูปมาก่อน ผมคิดว่าการวาดรูปก็คือการสร้างสมาธิอย่างหนึ่งที่ดี แต่ว่าผมมาเจอคันธนูก็คือคันธนูเป็นอะไรที่แบบว่าการสร้างสมาธิที่สุดของที่สุดเลยครับ และอย่างตอนนี้ก็คือในหมู่บ้านในชุมชน โรงเรียนก็คือได้บรรจุการยิงธนูเข้าไปในวิชาพละเลือกเสรีแล้วครับ จุดแรกก็คือในศาสนาก็คือส่งเสริมให้ยิงธนูหนึ่งเป็นการออกกำลังกายและก็สร้างสมาธิ อีกหนึ่งก็คือความพิเศษก็คือเป็นรักษาโรคออฟฟิศซินโดรม อย่างเรานั่งนานๆ แต่ก่อนผมวาดรูปแล้วก็ทำงานประจำอยู่ตั้งแต่เช้ายันค่ำตกเช้ามาก็ปวดหลังมาก หลังจากที่ผมรู้จักคันธนูก็คือตั้งแต่นั้นมาไม่เคยรู้สึกว่าเจ็บหลังอีกเลยครับครับผมถ้าพูดถึงเกี่ยวกับศาสนาการยิงธนูก็คือมีท่านซะอัดบินอบีวะกอสเป็นพระสหายของศาสนทูตท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับผม มีจุดเด่นก็คือมันไม่ซ้ำกันมีคันเดียวในโลก ทุกคันที่ทำออกมาก็คือไม่ซ้ำไม่เหมือนเดิมครับผมมันจะมีเอกลักษณ์ภายในตัวมีความเป็นศิลปะเข้าไปครับในคันธนูที่ผมทำก็คือบางคันที่แบบว่าคันเป็นพิเศษก็คือผมจะมีการเพ้นลายมาลายูเข้าไปเป็นลายท้องถิ่น คือไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับความเชื่ออะไรต่างๆที่ แต่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมครับผมในการออกแบบก็คือต้นตำรับก็คือผมจะดูต้นตำรับจากอเมริกันแฟลตโบแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้แล้วก็ทำตามทรงไม้ที่มีอยู่ในท้องถิ่น มันก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของธนูของเราไปเลยครับผมที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือเป็นไม้ท่อนเดียวเป็นไม้พลับพลาไม้ตะกบป่า ไม้หูหนู และก็ไม้จิกนมครับผม ที่ทำอยู่ตอนนี้ค้นพบแล้ว4ชนิดไม้ครับผม และจะทดลองต่อไปครับผม ว่ามีไม้ชนิดไหนบ้างที่ว่ายังใช้ทำได้ครับผม ข้อดีก็คือมันหาง่าย เป็นไม้ที่ชาวบ้านเขาจะตัดทิ้ง เป็นไม้ตระกูลเหนียว แต่ว่ามันมีเนื้ออ่อน ชาวบ้านเลยไม่นิยมจะเอามาทำเอามาใช้ทำสร้างบ้านอะไรพวกนี้ครับผม ส่วนใหญ่ก็จะมีค่าแค่ทำไม้ฟืน ผมเลยเห็นค่าตรงนี้ว่าจะทำยังไงให้มันมีค่าขึ้นมาจากไม้ฟืนเป็นหลักร้อยหลักพัน ในการต่อยอดก็คืออย่างแรกก็คือผมต้องการสร้างฐานสร้างให้คนเข้ามาศึกษาแบบว่าให้เขาเห็นค่าในตัวไม้ในที่มีอยู่ในพื้นที่ชาวบ้านจะได้ไม่โค่นไม่ตัดทิ้งส่วนในรูปแบบของการพัฒนาก็คืออันนั้นเป็นอีก step หนึ่งที่ผมต้องการทำเป็นนำไฟเบอร์กลาสเข้ามาเป็นลามิเนตแล้วก็เอามาแปะกันครับเพื่อประโยชน์ในการคือคนบ้านเรามันจะเสพติดกับเรียกว่ายุคสมัยใหม่แล้วก็เลยจะมาประยุกต์ใช้ของยุคสมัยก่อนคือการเป็นไม้ท่อนเดียวแล้วก็เอาไฟเบอร์กลาสเป็นวัสดุสมัยใหม่มาประกบกันทำให้แรงยิงดีขึ้นปกติแล้วเป็นคันไฟเบอร์ pure ๆก็คือพอมันโดนแดดร้อนๆมันจะอ่อนตัวลงแล้วก็มันจะมีแรงดีดที่ต่ำลงเวลามันจะมาประกบกับไม้นี่ก็คือมันช่วยได้เพราะไม้มันชอบความร้อนความชื้นร้อนชื้นอะไรประมาณนี้ครับ โครงการได้ช่วยเหลือผมอย่างมากแต่ก่อนผมมีเพิงพักสนิมเล็กๆใช้พื้นที่ในการทำงานแต่ตอนนี้ก็คือใช้เป็นอาคารต่อเติมผมได้รับคำแนะนำจากการอบรมโครงการให้ทำลวดลายได้ให้มีความชัดเจนขึ้นใช่ครับให้เขาดูปั๊บก็คือนี่ก็คือแบบว่าเราไม่ต้องพูดมาก คือดูปั๊บก็คืออ้าวนี่ก็คือลายของ3จังหวัดครับผมคือผมต้องขอบคุณโครงการช่างชุมชนมากๆเลยครับที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงเข้ามายื่นมือช่วยสนับสนุนทุนในการสร้างงานของผมได้ต่อยอดไปในอนาคตอีกยาวไกลครับผม